จังหวัดยโสธรเปิดเวทีมวย First Fight ปั้นนักสู้เยาวชน สู่เส้นทางอาชีพค่ะ ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร มีการจัดโครงการส่งเสริมเยาวชนมวยไทยมือใหม่ First Fight เพื่อขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ไทยสู่เวทีระดับโลกค่ะ พร้อมกับพัฒนาศักยภาพเยาวชนให้เป็นนักกีฬาและก็เป็นคนคุณภาพของสังคม โดยในการเปิดโครงการค่ะ มีนายสัญชัย พัฒนวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานในพิธี มีหัวหน้าส่วนราชการ เยาวชน และผู้ปกครองเข้าร่วมอย่างคับคั่งค่ะ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความคึกคัก และก็ความมุ่งมั่นของน้องๆ เยาวชนไทยรุ่นใหม่ ที่มีใจรักในศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะคะ
ครับ โดยโครงการนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ คนดีคนเก่งคนไทยยุคใหม่ครับของกระทรวงวัฒนธรรม ที่เน้นการสร้างโอกาสให้เยาวชนได้เรียนรู้ทักษะพื้นฐานมวยไทย ตั้งแต่การเตรียมร่างกาย การใช้อาวุธมวยไทย การป้องกันตัว ไปจนถึงการฝึกความมีระเบียบวินัย ความอดทน และจิตวิญญาณของนักกีฬาครับ โดยได้รับการฝึกสอนจากครูมวยมืออาชีพครับ
ด้านสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยโสธรก็มีความมุ่งมั่นที่สิใช้มวยไทยเนี่ยค่ะ เป็นเครื่องมือขับเคลื่อนศิลปะวัฒนธรรม สร้างรายได้ เสริมทักษะชีวิต และก็เป็นต้นทุนในการพัฒนาทุนมนุษย์ ให้กับน้องๆ เด็กเยาวชนในพื้นที่ โครงการนี้ค่ะบ่เพียงแค่ปลูกฝังศิลปะการต่อสู้ แต่ก็ยังปลุกพลังของเยาวชนไทยรุ่นใหม่ บ่ว่าสิเป็นหญิงชาย ที่มีใจรักในศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะคะ ให้กล้าฝัน กล้าลงมือเฮ็ด และก็พร้อมสู้เพื่ออนาคตอย่างภาคภูมิต่อไปค่ะ
ครับ นี่ ยก
ตาฮักเนาะค่ะเป็นการฝึกฝนสร้างความอดทนเนาะค่ะ
ครับ ครับ เริ่มปลูกฝังตั้งแต่น้อยๆ นี่แหละครับ
ค่ะ